สวัสดีค่ะพี่น้องคลิปนี้ยายมนจะพามาชม วิธีการเพาะกล้านาโยนจะเตรียมทำนาปีล่ะค่ะนี่จะเข้าสู่ฤดูนาปีแล้วนาโยนคือยายมนจะใช้วิธีเพาะใส่ถาดนี่ล่ะค่ะมันเป็นถาดหลุมๆเนาะค่ะแบบนี้เลยซื้อเป็นถาดพลาสติกมาแล้วก็เราจะเอาเม็ดข้าวนี่หว่านลงไปในนี้นะนะค่ะก่อนจะหว่านนี่ยายมนจะปูพื้นด้วยอ่าแง่งเขียวนี่ค่ะขยับมา นี่นี่นี่แยงเขียวแบบนี้ค่ะพี่น้องปูไว้เพื่อหยังเพื่อว่าเมล็ดข้าวเพิ่นตกลงมาแล้วเราสามารถอันนี้ได้เลยนี่นะนี่แบบนี้ จะเอาถาดเรียงกันไว้แบบนั้นเลยค่ะ
ยังคิดกัน
อ่าให้มันชิดกัน เรียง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 ให้หมดเลยให้มีถาดเท่าใดเพื่อจะเตรียมหว่านนั่นนะค่ะถ้าบ่ได้หยอดบ่ได้หยอดทีละหลุมแบบนี้นะนะมันช้าค่ะ เราใส่วิธีลัด <laughs> ให้มันใส่วิธีลัด ก็คือจะ แบบนี้ล่ะโยนลงไปเลย หลุมหนึ่งเพิ่นจะอยู่อันเท่าใดก็สร้างนะคะพี่น้องนี่หว่านลงไปแนวนี้ หว่านให้จนครบเลยค่ะ อืมแบบนี้เลยค่ะพี่น้องถ้าโยนแบบนี้มันจะใส่เมล็ดพันธุ์แค่ห้าถึงสิบโลแค่นั้นเองเด้ค่ะไร่หนึ่งบัดนี้ถ้าเป็นอันหน้าหว่านมันจะใส่ถึงยี่สิบห้าถึงสามสิบโลพุ่นนะ ถ้านาดำเพิ่นว่าใส่ประมาณสิบห้าโลค่ะง่ายบ่ค่ะพี่น้องเป็นจั่งใด <laughs> เตรียมแปลงนาโยนเฮาบ่ต้องอันกังวลน่ะนะแต่ว่าเฮาก็ต้องคอยเบิ่งว่าบ่ให้มันเยอะเกินไปแต่ละหลุมน่ะหว่านกระจายกันไปเลยให้มันกระจายไปนั่นนะคะเฮาหว่านเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเอามาวางซ้อนๆเรียงๆกันค่ะพี่น้องเพื่อเตรียมจะเอาไปไว้สถานที่ที่เฮาจัดเตรียมไว้เนาะเพื่อป้องกันบ่ให้สัตว์เลี้ยงหรือว่าอีหยังเข้ามารบกวนน่ะนะค่ะนี่พ่อบ้านกำลังยกมาค่ะนี่ที่สถานที่ที่เฮาเตรียมไว้จะล้อมรอบด้วยสแลนเขียวเนี่ยค่ะแยงเขียวแล้วก็อ่าบริเวณพื้นน่ะต้องปรับให้เรียบร้อยค่ะให้มันเสมอกันตัวนี้ก็คือดินค่ะนี่ที่เอามากองไว้พี่น้องเฮาก็จะเอามาทำการกลบดินค่ะแบบนี้เลยดินที่ใช้ต้องเป็นดินละเอียดนะคะเป็นดินร่วนค่ะแต่ของยายมนนี่บ่ละเอียดปานใดแต่ว่าก็ใช้ได้ค่ะเพราะว่าเรา <laughs> มีดินประมาณนี้เนาะใส่บริเวณแถวนี้ละค่ะพี่น้องเอามากลบให้ทั่วทุกถาดเลยค่ะเสร็จแล้วก็เอาเรียงเรียงกันไว้เอาไปเรียงเป็นแถวๆนะคะนี่เพิ่นเอามาเรียงเป็นแถวไว้มันจึงจัดการง่ายเนาะเวลาเฮารดน้ำหรือว่าอ่าบริหารจัดการอย่างอื่นนะคะแล้วก็เหลือร่องไว้ตรงกลางไว้เดินนะคะพี่น้องเสร็จแล้วก็เอาผ้าสแลนเขียวนี่คลุมไว้เพื่อป้องกันเมล็ดข้าวกระเด็นขึ้นมานะนะคะเวลาเฮารดน้ำหรือว่าอ่าเหตุการณ์อย่างบ่คาดฝันนั่นล่ะเฮาต้องป้องกันไว้ก่อนค่ะเสร็จแล้วก็จะมารดน้ำเลยค่ะรดน้ำให้ชุ่มเลยถ้าอากาศร้อนแดดจัดนี่เฮาต้องรดอ่าเช้าเย็นเลยเด้ค่ะพี่น้องเพื่อว่าเพิ่มความชุ่มชื้นให้เพิ่นเพิ่นจะได้งอกเร็วเนาะค่ะ อันนี้พ่อบ้านกำลังลดอยู่ค่ะ เปิดให้ชมด้วยค่ะ นี่น้องอายุเข้าสองวัน แทงหน่อแล้วเรียบร้อยเลย ถัดมาก็จะเป็นห้าวันค่ะ พี่น้อง ตัวนี้ก็คือหกวันค่ะ อายุสิบสี่วันสามารถเอาไปทำการโยนได้แล้วค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามตอนต่อไป กดติดตามไว้เลยค่ะ เดี๋ยวจะมาทำการโยนให้ชมค่ะ